เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติสำหรับใช้งานในบ้าน ULKA สิบสอง บี หก นาทีได้น้ำแข็ง หัวกระสุน เก้า ก้อน ถังเก็บขนาด เจ็ด ขีด ประมาณแก้ว สิบหก ออนซ์ สาม แก้วครึ่ง เพียงแค่เติมน้ำเปิดเครื่องก็ได้น้ำแข็งแล้ว รุ่น สิบสอง บี ใต้เครื่องสามารถดึงจุกยางเพื่อระบายน้ำออก และทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย ตัวเครื่องเป็นสีดำเงา ออกแบบให้เรียบหรูดูทันสมัย ฝาด้านบนสามารถมองดูน้ำแข็งได้ เครื่องของ ULKA ต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่ เครื่องของเราได้มาตรฐาน ซี อี และ จี เอส วัสดุภายในทนทาน ระบบความเย็นเป็นทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เย็นเร็วมากๆ body เป็นพลาสติก เอ บี เอส เกรดสูง ทนทาน ช่องเก็บน้ำแข็งฉีดโฟมกันความร้อนทำให้น้ำแข็งละลายได้ช้ามากๆ ประกันคอมเพรสเซอร์ สาม ปี และมีศูนย์ซ่อมเป็นของตัวเอง อะไหล่มีสต็อกทุกรุ่น ที่สำคัญเรารับซ่อมทุกยี่ห้อ ULKA เราเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องทำน้ำแข็งเป็นพิเศษ เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต กดดูสินค้าจากลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ